แซ่บบ่
อืม
แซ่บบ่อย่ากินคำละใหญ่หลายล่ะมันคาคอเห็นบ่เนี่ย
เดี๋ยวมันหิวมามันสิว่าว่าสิใส่เบิดปุ่น
โอ้ย <laughs> คำใหญ่ปานใดก็สิใส่เบิดพุ้นติค่อยๆซั้นตั่วอืมยำแหลกบ่นั่นอันใดตอนใหญ่ก็อย่าเอาบ่เอาซั้นตั่ว
แต่มันบ่ตำมุน
เอ้าก็นึกว่าอยากยำเป็นอั่นตอนจักหน่อย
บ่มีแก้ว
<laughs>
มีข้างเดียว
ตำบักหุ่ง คั่วไข่ใส่หอมโอ้ยคำใหญ่คักใหญ่แน่บอกกินคำน้อยๆแหน่มันสิคาคออีกซดน้ำใส่ลูกหลานมาหาแล้วกินข้าวแซ่บคักแม่นบ่วันเดียวปานนั้น
ตอนบักหุ่งสุด
ก็เรียกกินตอนน้อยๆตั่วลางตอนมันก็น้อยลางตอนมันก็ใหญ่บาดสับใหญ่เนาะ <laughs> แต่ปานนั้นหั่นครึ่งหนึ่งแล้วเดะน่ะบางแล้วเดะน่ะตำสู่ตู้ไก่กินเมื่อคืนนี่หนากว่านั้นอีก <laughs> ตู้ไก่บ่แม่นอั่นกลับไปบ้านนั่นโอ้ยซุมห่านี่ตำบักหุ่งทรงใดบ่แม่นว่าแล้วบ่ไปขี้มูกมันปานนั้นยังเถียงกินน้ำเย็นพู้นเด้เพิ่นอากาศมันหนาวมื้อนี้บ่เอาอีกบ่ข้าวพอแล้วตินั่นสามปั้นน้อยๆหนึ่งแม่นบ่มื้อนี้ <laughs> กูกินข้าวสามปั้นหนึ่งแม่นบ่ จักหย่ำบ่หย่ำบ่แม่นเตะเข้าโกโลดบุ ข้าวก็ดาย
คันเรากินน้ำลงค่ะมันลึดลึดลงแปลว่า มันคอโป่ง
พู้นแหล้ว
ลองเชื่อเขา กิน น้ำลงไป เอียกเอียกคำเบิ่งอันนี้โวย แกนพ่อปานอันเพีย
พู้นนะ